หลังจากเรียนจบเนี่ยผมก็ไปเป็นลูกจ้างรายวันอยู่ที่ตลาดไทยก็ไปนั่งขายสังฆทานนะครับโดยที่ตอนนั้นเนี่ยผมต้องตื่นตั้งแต่เช้าเลยเพื่อมาเปิดร้านตอน6โมงนั่งจัดของนั่งเช็คสต็อกทำทุกอย่างโดนด่าโดนว่าโง่บ้างแหละรายได้ที่ผมได้เนี่ยวันละ300บาทเองพี่ทำงาน6โมงเช้าเลิกงาน3ทุ่มทำงานวันละ15ชั่วโมงเต็มเลยครับก็พยายามเก็บเงินกินน้อยๆจะได้มีเงินเก็บเพื่อที่ในอนาคตเราจะไปทำอะไรได้บ้างเลย ผมเป็นลูกจ้างมา3ปี ปีที่1ก็จน ปีที่2ก็จน ปีที่3ก็จนครับ เคยเชื่อนะ ไม่มีความจนหรอกในหมู่คนขยัน แต่ขยันมา3ปีแล้วพี่ จนเหมือนเดิมเลย ผมว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาผมแค่อยู่ไปวันๆ มีข้าวกินก็พอแล้ว แม่ผมป่วยไปหาคุณหมอแล้วก็รู้ว่าแม่เป็นเนื้องอกในกระเพาะปัสสาวะแล้วค่ารักษามันแพงมากแม่ก็หันมาพูดกับผมประโยคนึงครับถ้าค่ารักษามันแพงขนาดนี้ชีวิตแม่มันไม่ได้มีค่ามากอะไรหรอกปล่อยให้แม่ตายไปเถอะตอนนั้นผมพูดอะไรไม่ออกอะทำไมเราต้องจนแบบนี้วะถ้าเรามีเงินแม่ก็คงไม่พูดแบบนี้กับเราไปยืมเงินคนรู้จักไปยืมญาติไม่ได้มีใครให้หรอกครับเพราะว่าเครดิตตัวเราก็เป็นแค่ลูกจ้างเขาก็กลัวว่ายืมไปแล้วจะไม่มีปัญญาคืน ผมเคยเชื่อนะครับว่าเงินเนี่ยมันไม่ได้สำคัญหรอกแต่พอวันที่เราต้องใช้เงินอ่ะผมรู้เลยว่าสุดท้ายเงินสำคัญมากเครียดมากไม่รู้จะทำยังไงไปหยิบมือถือมาแล้วไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นคลิปของอาจารย์เห็นเขาเปลี่ยนชีวิตจากอดีตลูกกรรมกรก่อสร้างมาทำออนไลน์ได้กำไรเนี่ยเป็นร้อยล้านเลยผมตัดสินใจกับตัวเองแล้วว่าผมจะเหนื่อยผมจะกล้าผมจะเลิกจนแล้วมันสอนให้เรารู้ว่าคนที่เรารักเขารอคอยความสำเร็จเราไม่ได้ได้นานขนาดนั้นเราต้องรีบทำให้ชีวิตเราสำเร็จให้เร็วที่สุด ผมไม่ได้เป็นคนเก่งออนไลน์เลยแล้วผมก็รู้ตัวว่าถ้าให้ผมไปลองถูกลองผิดเนี่ยผมอาจจะใช้เวลา5ปี10ปีถึงจะทำออนไลน์ได้แต่วันนี้ผมเลือกที่จะไปเรียนออนไลน์ดีกว่าแต่ผมไปเลือกอาจารย์จากผลลัพธ์อาจารย์คนนั้นเคยขายสินค้าบนโลกออนไลน์จริงๆไหมต้องเป็นอาจารย์ที่มีผลลัพธ์จริงจากการขายสินค้าบนโลกออนไลน์จริงมีมือถือเครื่องเดียวแล้วเราก็สามารถทำออนไลน์ได้ผมก็เลยไปเรียนรู้ออนไลน์วิธีการที่ทำตั้งแต่เรื่องของการทำเพจการยิง ad โฆษณาการคุยกับลูกค้า ได้เงินแสนตอนนั้นใช้เวลาประมาณ3เดือนปัญหาที่เจอในการขายของออนไลน์ครับมันเป็นเหมือน happy problem มันเป็นปัญหาที่เรายิ่งเจอยิ่งแก้แล้วเราก็ยิ่งรวยขึ้นตอนที่ผมเป็นลูกจ้างตลาดไทยเนี่ยผมเจอปัญหาครับพี่ผมแก้ทุกวันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมก็ยังคงมีรายได้300บาทเท่าเดิมเอาแรงเอาเวลาไปปลูกต้นไม้ในที่ดินของเราเองมันดีกว่าการที่เราเอาแรงเอาเวลาไปปลูกต้นไม้ในที่ดินของคนอื่น